โหราจารย์ไทยแลนด์ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเบอร์โทรศัพท์ตัวเลข 12 และ 21 นะคะ เบอร์โทรศัพท์ตัวเลข 12 และ 21 ส่งผลให้เป็นคนที่มีการเปลี่ยนใจบ่อยครั้ง ขัดแย้งในตัวเอง อารมณ์แปรปรวน ขึ้นลงไม่แน่นอน หงุดหงิดง่าย เศร้าหมองง่าย เก็บความรู้สึกไว้ลึกๆ ในที่สุดก็ระเบิดกับคนใกล้ตัว เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย แข็งกร้าว และอ่อนโยนไปพร้อมๆกัน เป็นคนสองบุคลิก มีจินตนาการแนวคิดที่ไม่เหมือนใคร สองอารมณ์ตีกันจึงพากันให้สับสน มีความคิดที่แตกต่างจากผู้อื่น ทำให้ทะเลาะกับคนรอบข้างด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆ เรื่องจู้จี้จุกจิก เพราะเจ้าตัวไม่ยอมใครง่ายๆ พูดอะไรก็กลับไปกลับมา และให้ระวังโรคจิตประสาท นอนไม่หลับ วิตกกังวล เกิดจากที่อารมณ์รุนแรง สับสน และฟุ้งซ่านด้วยนะคะ หากท่านใดที่มีตัวเลข 12 และ 21 อยู่ในเบอร์โทรศัพท์ อยากให้เปลี่ยนนะคะ เพราะจะส่งผลให้คุณเป็นคนตัดสินใจอะไรไม่ค่อยได้ มักลังเลอยู่เสมอๆ และอาจจะทำให้เป็นโรคเกี่ยวกับประสาทได้นะคะ หากท่านใดที่สนใจเบอร์มงคล สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0923397899 หรือเบอร์ 0989516939 นะคะ วันนี้โหราจารย์ไทยแลนด์ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ